สวัสดีครับทุกคน ผมพี่ตูนครับ วันนี้เจ้าผมจะมาแนะนำ Tiny Deep Learning บนอุปกรณ์ Edge Device
Wow!
วันนี้พี่ตูนจะมาสาธิต การทำ Object Detection หรือการแยกแยะวัตถุในภาพหรือวิดีโอที่เป็น Real Time เลยนะครับ แต่วันนี้พิเศษครับ วันนี้พี่ตูนจะพามาทำ Tiny Deep Learning หรือปัญญาประดิษฐ์ขนาดเล็กบนอุปกรณ์ Edge Device นะครับ ซึ่งและนี่ก็คือภาพรวมของอุปกรณ์ทั้งหมดครับ โดยอุปกรณ์ตัวแรกก็คือ Raspberry Pi Camera 8 Pixel อันที่ 2 ครับก็จะเป็น Visual Processing Unit ซึ่งอันนี้เป็นรุ่นที่ 2 ครับ ชื่อว่า Neural Stick และจะขาดไม่ได้เลยนะครับ Edge Device นะครับ ซึ่งวันนี้พี่ตูนเอา Raspberry Pi 4 เวอร์ชัน B ขนาด8 กิกนะครับ มาเป็นอุปกรณ์ในการสาธิต และปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้วันนี้นะครับ จะเป็นโมเดล MobileNet นะครับ ซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์ขนาดเล็กนะครับ ไม่เหมือนปัญญาประดิษฐ์ที่เป็น Deep Learning Model ใหญ่ ๆ นะครับ และนี่เป็น Tiny Deep Learning Framework ครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนย่อยครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการฝึกโมเดล ซึ่งเราจะฝึกโมเดลกับฐานข้อมูล COCO ครับ ซึ่งประกอบไปด้วยรูปมากถึง 123,287 รูป และมีวัตถุมากถึง 886,284 วัตถุครับ ซึ่งวัตถุต่างๆนั้นครอบคลุมการใช้งานในชีวิตประจำวันครับ เช่น มีวัตถุที่เป็นคนที่เป็นร่ม เป็นกระเป๋า มีหมา มีนก มีแมว นาฬิกา รวมไปถึงขวดน้ำก็ยังมีนะครับ โดยฐานข้อมูลนี้จะนำไปฝึกกับโมเดล Mobile VNet ครับ ซึ่งรายละเอียดของ Mobile VNet จะไม่ขอกล่าวถึงในที่นี้ครับ เนื่องจากรายละเอียดค่อนข้างเยอะและซับซ้อนมากเลยครับ จากนั้นก็จะทำการเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือนำทำการแปลงโมเดลให้มีขนาดที่เหมาะสมครับ เหมาะสมในที่นี้คือจะต้อง มีขนาดเล็กลงและใช้ความจุที่น้อยลงครับ เนื่องจากอุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับ จะมี Memory และก็ Storage ที่น้อยกว่า ยกตัวอย่างเช่นในที่นี้คือ อุปกรณ์ขนาดเล็ก จะมีขนาดน้อยกว่า 13,000 เท่าเมื่อเทียบกับมือถือนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ก็เห็นการทำงานของ Tiny Deep Learning ที่มี Visual Processing Unit เพิ่มพลังให้มัน ก็สังเกตได้ว่ามันมีพลังมากขึ้น และถ้าเกิดน้องๆสนใจเรื่องถัดไปของพี่นะครับ สามารถติดตามได้ทาง Medium Facebook แล้วก็ Instagram สำหรับวันนี้พี่ตูนขอลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย